เป็นหยังพ่อใหญ่บ่ยอมเฮ็ดสีผึ้งครับ เป็นหยังพ่อใหญ่บ่ยอมเฮ็ดสีหนวด
โอ้ สิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง ทำให้ครอบครัวแตก คันสีอันหนึ่งสีหนวดหนึ่ง คันเอาหนวดไปแล้วมันไปมาแล้วก็สีไปมาก็มักบ่าว บ่าวผู้บ่าวมาติดหลายก็พื้นใจไปนำเขา ทำให้ครอบครัวเจ้าของแตกบาป เอ้า บ่เฮ็ด ของผู้ชายก็ถือคือกัน ว่าสิขายของดีๆ แต่ว่ามันเถื่อผู้เว้าไปทางใหม่พุ้น มันเข้าเชิงชู้เชิงสาวเข้าไปมาเพื่อติด หนีไปนำกันจ้อย ก็สิบ่เฮ็ดให้ บ่เฮ็ดเป็นเด็ดขาด ผึ้งขี้ผึ้ง ฮู้วิธีการเฮ็ดนี่ ฮู้วิธี มันมีวิธีการ กะละเฮ็ดมันสิเฮ็ดยากอยู่ เอาผึ้งเดือน 5 หาก่อน หาขี้ผึ้งเดือน 5 มา หาว่าเฮ็ดต้มหุงขึ้น ฟืนมันก็เผาไม้ เผานั่นก็ผึ้งดอกฮัก พวกดอกฮัก ข้างเอาบาตรมันขึ้นข้าง บาตรดำเลย
โอ้ บาตรนะครับ บาตร มีบาตร
บาตรนั่นที่เขาดึงแล้วขึ้น อ๋อ พวกดอกฮักมันเป็นฟืนมัน
โอ้
แต่ว่ามันไปเฮ็ดอยู่ป่าช้าพุ้นเด้ พุ้น มันคือนี่ก็อยู่เมรุ เดี๋ยวนี้มันป่าช้ามันบ่มีก็อยู่เมรุ ไปเฮ็ดอยู่เมรุ ไปหุงอยู่เมรุ เฮ็ดอยู่เมรุ อยู่ใต้นะ เขาเฮ็ดอยู่ เฮ็ดได้ แต่ว่าหากบ่เฮ็ด มันเป็นบาป แตกกัน ครอบครัวแตกแล้วมันก็เป็นหยัง มันเป็นบาปของผู้เฮ็ด
คันที่อื่นเฮ็ดนี่เขาเฮ็ดเพื่อค้าขาย
เออ เขาเฮ็ดเพื่อค้า
แต่ของพ่อใหญ่เฮ็ดเพื่อค้าขายก็ได้ตัวครับ
เพื่อค้าขายก็บ่ได้ ได้มันก็คือเก่า มันก็เข้าหาล็อกนั่นคือเก่า ค้าขายก็เว้านำคน แต่คน อันผู้หญิงมาซื้อของนำ มันก็มาเสือกมาเว้าเกี่ยวเฮานำนะ เฮาก็ลอยปากออกไป ไปมาก็ฮักกันเขาอีหลี เขาก็ฮักเฮาอยู่ติดเฮา ไปมา ไปมาก็ เอ้ โอ้ เขาเอาเนื้อมาส่งเสือพอแฮง ใส่เสือสิบ่เอา บ่ก็เอาเท่านั้นจบ บ่ต้องเว้าลำไร
แม่นเนาะ เนื้อมาส่งเสือเนาะ
เออ มันของเขาละ เนื้อส่งเสือเขาต้องวับโลด วับแล้วมันบ่แม่นเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวแล้วไปแล้ว มันต่อไปเทื่อสองเทื่อสามเทื่อนั่นเทื่อนี้เขาบ่มาหนีกันไปนำเขาซะ ทำให้ครอบครัวแตกวุ่นวาย เศร้า อย่าเฮ็ด บ่จำเป็นบ่ต้องเฮ็ด
อ๋อ นี่คือสาเหตุที่พ่อใหญ่บอกว่าขุนแผนนี่ห้ามไปเว้าเชิงชู้สาว
เออ
เว้าแต่ค้าขายอย่างเดียว
อ๋อ ค้าขายของเขาเว้าแล้วก็แล้วไป ไปเว้าเชิงชู้เชิงสาวบ่ได้เลยนี่ เสร็จคือกันเลยนี่
อ๋อ
ไอ้ผู้บ่าวเขาแขน ผู้เขาบ่มีลูกมีเมียนี่แขนคุยสาวนั่นใส่กัน ได้ผล พวกผู้บ่าวเดี๋ยวนี้มีแต่พวกผู้บ่าววัยรุ่นมา แขนขาอันมา แถวราศีแถวอัน เขาได้มาแต่ไสเนาะ บอก เอ้า มันแขนได้ผลแฮง ผู้สาวเป็นปุ่มเลยปู่ โอ้ย ผู้สาวมันเป็นอย่างด้วยคู่มือวะ <coughs> ผู้สาวคู่มือมันง่ายสิตาย มันสมัยมันตกสว่างมันตัวเดียว ตกว่างมันผู้หญิงหาผัวเขา
เจ้าหัวหาเงิน
ตกว่างมัน ตกหม่องมัน เห็นบ่ เจ้าหัวหาเงินซุมื้อนี้ โกนหัวอยู่คนธรรมดา แต่ว่าเอาผ้าคลุมมาคลุมเนี่ย โกนหัว กินเช้าบิณฑบาต แลงไปนอนนำเมีย แล้วนั้นโดยมากมันสิอยู่กรุงเทพฯ อยู่แถวร้อยเอ็ดนี่มีออกมาเรื่อยอยู่ข่าว